หว่านหัวหันลงไปแล้วนะครับ นี่ เฮาใส่ด่างไว้นะครับใส่ม่องไว้ครับ โอ้มีขยับครับมีขยับ ม่องตีงดึกดึกดึกเลยครับนะ ขยับเลยครับโอ้นั่นน่ะติดแล้วหนึ่งตัวครับ เห็นแล้วครับ นะครับพี่น้องครับ เห็นแล้วครับนะครับโอ้ ใส่งามๆครับใส่งามๆติดแล้วหนึ่งตัว ครับ เอา โอ้ตัวใหญ่ดึงเลยครับ เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยครับ นั่นโอ้ตัวแรกมาแล้วครับปลาอะไรครับ ตัวแรก ปลาอะไรครับ ปลานิลครับโอ้โห ตัวที่สองตัวที่สาม มีใจใหญ่ๆครับ นี่ตัวอยู่นี่ครับสุดยอด
ให้ลงไปไหม อาบน้ำก็ได้
มาลงมาลงมา
สงสารหำหดแล้ว
เรื่อยๆครับ สามสี่ตัวแล้วครับ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้น่าจะใหญ่มากเลยครับ ใช่ไหมครับ หรือคล้อง คล้องบ่ กำลังเบิ่งนะครับพี่น้อง ตะวันไพ่เออโอ้ยปลานิลครับ งานเข้าแล้วครับ
อะไรทำไมมันไปอย่างนั้นล่ะ ไม่ไปวืดวืด
ปลาใหญ่ถึงมันเนาะมันลากไป โอ้โห ปลานิลครับ ปลาปลายังกระโดดครับพี่น้อง ยี่สกบ่ โอ้ตะเพียนครับ ปลานิลครับ อ่ะ
พอกินไหม
เยอะพอสมควรครับพอกินแล้วครับ จะทำการกู้นะครับทีนี้
ขายนะครับ มาขายนะครับ
เก็บเครือข่าย นี่แหละครับที่มาของคำว่าเครือข่าย
พี่แนงอาบน้ำนะครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
พ่ออยู่พ่อกินครับ ชาวบ้าน
วิถีอีสานเฮาครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับตามรอยพ่อหลวง เฮ็ดให้ใส่หน้าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับ คืออยากเฮากะมาใส่กินแนวนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ
ปลาตะเพียนเห้ลือกี่ตัวนี่
หลายแห้งครับ ฮะ
ปลาตะเพียนเหลือกี่ตัว
ปลาตะเพียนหลายอยู่ครับ
หนึ่งสองสามได้สามตัวได้นี่
พอสามตัวก็พอแล้วก้อยตัวเดียวก็อิ่มแล้ว เรื่อยๆครับพี่น้อง วิถีอีสานครับ นี่นะครับ ตามรอยพ่อหลวง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหญ้าครับ
บ่อใดครับ บ่อใดครับ บ่ออยู่ไสครับ
บ่ออยู่หน้าผู้กองนะครับ ผู้กองเพิ่นก็เป็นข้าราชการนะครับเพิ่นก็เป็นตำรวจ เพิ่นก็ตามรอยพ่อหลวงนะครับนี่ครับ
อยากกินไก่กะหาไก่เนาะ
ไก่ก็มีครับนี่ครับ ไก่ก็หลายครับไก่เจี้ย แต่ว่าบ่เฮ็ดกินจักเทื่อครับเนี่ยเต็มเลยครับ ไก่เต็มเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮากินปลาครับก้อยปลาครับ กับได้ปลาช่อนมาครับแต่ปลาช่อนมีแต่ตัวใหญ่นะครับมื้อเช้า มีแต่ตัวโลสองโลเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ คุณครับพี่น้อง โอ้
ไซส์สวยๆเนาะ
มีแต่ใส่งามเลยครับ
ไซส์ขนาดที่เขาไปทำทำปลาส้ม
เต็มดางครับ
ทำปลาส้มนะครับ
เต็มดางอายะเลยครับ
บ่อก็ทำสร้างไอ้ขุดยังไม่เสร็จครับ บ่อก็ขุดยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ผู้กองมันจะเอาปลาขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง อู้ นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
เขางามอยู่ อันนี้ยัง
กำลัง ดังไฟครับ
มันมีไก่ไหมนี่ไม่ได้มาดูนาน
นี่ครับ หั่งไก่ครับ
ไม่ได้มาดูนาน
วิธีอีสานพ่อเพียงครับ มา หั่งไก่ครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับพี่น้องกินว่าเบิดครับกินว่าแล้ว หุ่นครับโอ้ยเบิ่งฝ่ามือครับ ใส่ใส่งามๆเลยครับ หาหกขีดครับ เอา บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ช่วงปีใหม่ กินข้าวกินปลา อยู่ให้อยู่ทาครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ นี่ก็ บ่อปลาดุกนะครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ครับ อยู่ให้อยู่หน้าอยู่ทงอยู่ทาครับ สองบ่อครับมีสองบ่อครับ
ให้ค้นหาในที่ละ
กำลังจะเปลี่ยนน้ำครับ นี่ครับโอ้อาจารย์เหน่งมาแล้ว ไหนปลาช่อนใหญ่จับมาหน่อยจับมาดูหน่อย เห็นไหม เห็นไหมปลาช่อนใหญ่ โอ้เตรียมอ่างเลยครับ เห็นไหม
จะเหลือเหรอ
ฮะโอ้ นี่ครับ โอ้ตัวนี้ตัวเล็ก
จะตายไหมอ่ะ
ตายแล้วกันน้ำลายมันเนี่ย
นี่ใหญ่สุดครับ
โอ้ยโอ้ยออกพอดีเลยครับพี่น้อง นี่ อืม
กลัวเลยไหมตัวนี้
ไหนยกโชว์สวยๆหน่อย อู้ย
สองโลไม่อยู่ครับตัวนี้
นี่ อุ้ยสุดยอดครับปลาช่อนใหญ่ครับ นี่
มันคงตายแล้วแหละตัวนี้
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เอาหน้าบอกบอก
เอาออกอีกจังหน่อย เอา เฮ็ดกับข้าวกับปลากินกันครับ เมนูเฮาก็จะเป็น มีก้อยปลานะครับ แล้วก็ มีต้มปลานะครับกำลังเตรียมเครื่องครับ กะสิปิ้งปลาน้ำนะครับ กำลังเตรียมเครื่องกันครับ นี่ครับน้ำเดือดแล้ว ครับ ไฟก็กองไฟ ล่อเป็นเฟื่อนนิดนึงครับล่อเป็นทานครับ ล่อเป็นทานนิดนึงครับเตรียมการแล้ว เผาปลาครับ ปลาช่อนครับ ทานเป็นไฟแล้วนะครับ ฟืนเป็นไฟแล้วเป็นทานแล้วเอา เมนูอะไรครับ
ปิ้งปลาทาเกลือ
ปิ้งปลาทาเกลือ
ครับมันต้องรุ่นนี้ครับ
โอ
รุ่นที่ปิ้งอร่อยที่สุดก็ประมาณสี่ขีด
้ อืม สี่ขีด
สามขีดสี่ขีด
อืม
ครึ่งโลครับ ไม้ก็ต้องเป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่แล้วเรา เหลาให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับเปๆ
เปเปแหลมแหลม
มันจะได้ไม่ไม่หมุนนะครับ
อืม
แล้วก็เสียบ จาก หางไปนะครับ
เสียบหัว
ไม่ใช่ เสียบหางสิ
เสียบปากมันเลย
ใช่ไหม
เสียบปากครับ
เสียบปาก
เสียบปากอย่าอย่าอย่าหมุนนะ อย่าหมุนนะให้ให้ให้ไม้ที่เปเปไปตามหางมัน
เปไปตามหางมัน
อ่ะ
ครับอย่าหมุน
โอ้
ผู้ใดจะไปเสียบหางเนาะเป็นบ้า
เปไปตามหางก็คือตั้ง
ใช่ใช่ใช่แล้วมันจะไปตามหางมันเหมือนไม้พายนั่นแหละ เหมือนไม้พายที่ผมทำไว้นะ นี่คือวิถีชาวบ้านครับ
โอ้ซอดไหม
เอาเอาไปถึงไอ้
ก็
ลำลำไส้สุด
พอพอแล้ว
เออพอ
ผู้กองนะครับ
เอา
มือเปื้อนเดี๋ยว
ยาแก้ปวดเอวครับ เสี้ยนคมมา โอ้ยาแก้ปวดเอว ปวดเอวแห้งมันบ่ โอ้ยาแก้ปวดเอวยังคือลูกวาบวาบแนวนั้น เอาพี่น้องยาแก้ปวดเอว
พี่เบิร์ดหรือนิเชาครับ
วางเลย
พี่เบิร์ดหรือนิเชา
เอา
เดี๋ยวไอ้
เสียบต่อไปเร็วๆ
คือมันต้องเสียบให้เสร็จหมดก่อนเอ
เออเสียบเสียบเดียวครั้งเดียว
อไม่ใช่จะเป็น
คนคนที่ตายไปแล้วก็ตาย แต่ว่าเฮาจะไปคิดหลาย มันกับบนผู้ใดหรอกกับร้านนี่ล่ะ
อ่าเสียบแล้วไว้ก่อน โอเค
นี่ครับผมชอบรุ่นนี้ครับ
รุ่นเล็ก
เนื้อหวานครับ
ตัวกูบอกว่าตัวจังได๋ก็อีหลีนี่ล่ะเนาะ
คนแก่ต้องชอบ
ได้ยินทุกคนครับพี่
เด็กๆเป็นธรรมดานะครับ
ตัวไปหยังหรอกความตายมันก็ว่า แนวบ่เล่นเนาะ แนวบ่เล่นเด้แม่มัน
อืมครับอย่าให้มันหมุนนะครับ
มีตังโทอยู่
<laughs>
มี
ร้อยมาครับร้อยมา วันนี้หยุดนะครับเพราะว่ารถห้างครับซ่อมรถครับไปไหนไม่ได้ครับ
ก็เลยมาเรียนรู้สูตรสูตรปลาช่อนหัน
ก็เลยสูตร ช่อนหันนะครับ
จะหันปลาช่อนใช่ไหมครับหันปลาช่อนขาย
ดูแล้วหันหันหมูไม่รุ่งครับเดี๋ยวมาหันปลาช่อนขายนะครับ
อืมเอา
คือที่จริง
ไปตัวต่อไป
ที่จริงเราจะไม่ไม่ไม่ได้ใช้จอบนะครับเราใช้จอบเราใช้เทียมแทงแทงเข้าไป
เอามันหาบ่เห็น
แทง
ที่เห็นตัวสวยๆเนี่ยผม ไม่กินนะครับผมกินแต่ไส้มันนะครับ ครับเรียบร้อยครับ
อ้าว พอ
นิ่งมาก
เอาเหลือปลาไหลปลาไหลใส่หีบเอา
ครับ
ครับพี่ปักเลยครับ ผมแทงให้แล้ว ปักลงไปเลยครับ เดี๋ยวจะหน่อยก็ได้ขุดจีนูนครับจีนูน ดินทรายนะครับบ้านเราเป็นดินทราย
เห็นไหมครับ
อยู่อยู่แล้วครับ
ของแท้มันจะต้องเสียบแล้วก็อยู่เลยนะครับ
บ้านเรามันเป็นดินทราย
หมายไหนครับหมายไหนครับโปรเน่ง
ไม้น้องเรา
น้องเหล่าครับน้องเหล่าม่วงนะครับเอ้ยน้องเหล่าเครื่องในนะครับไม่ได้ม่วงครับ
น้องเราเครื่องใน เดี๋ยวผมจิ้มให้ครับพี่ แทงให้ก่อน ครับ อ่ะแทงลงไปพี่เออเอาตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง โอเคเอาแทงลงไปเลยครับครับ
เอารอชมครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เหลืองแล้วล่ะ บ่มันบ่เหลืองเดี๋ยวก็ขาว ตาขาวกินได้ครับปลา
เวลาเรา เราจะจับหมุนกลับด้านนะครับเราก็มาจับตรงโคนมันนะครับ เปลวไฟจะขึ้นข้างบน
เอาเอียนเอียนเอียนใส่หีบ
ไม่เปื้อนเลยนั่น
ใส่หีบหน่อยเอียน
เอาเหล็กปิ้งหน่อยครับ
บ่แล้วหีบไม่ไผ่นี่ละ
เอาเหรอ
อืม
มันหมดแต่
เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ครับ มีก้อยปลา ครับ
ยังไม่เทสเลย
นี่ครับก้อยปลา
ลูกโดดเขามีบอลูกโดด
นี่ต้มปลาครับ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ครับ
ลูกโดดเขามีบอ
นี่ครับก้อยปลา เทสเทสครับ เป็นยังไงครับ
ไปโรงพยาบาลสิภาษา
คันบ่แซ่บ
คันว่าบ่แซ่บ
อืม โอเคครับ เหลือปิ้งปลาครับ เหลือปิ้งปลา
คือว่าพอเรามานอนขอของ
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปิ้งปลา มีปิ้งปลาปิ้งเอียนครับ มามาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ ปีใหม่ครับ ปีใหม่ปีเก่าก็กินคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ถือโอกาสสูบสาครับ อยู่เถียงนา ผู้กองนะครับ